หนึ่งในการเดินทางที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ก็คือการเดินทางด้วยรถไฟ และตลอดเส้นทางของการเดินทางนั้นก็จะพบเห็นสถานีรถไฟมากมาย แต่ก็มีสถานีรถไฟเพียงไม่กี่สถานีที่ทรงคุณค่าควรแต่การอนุรักษ์ด้วยความงามแบบย้อนยุค มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชุมชน และควรค่ากับการหาโอกาสไปเที่ยวชมสักครั้งหนึ่งค่ะ
หินประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี
พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่อง ตำนานเมืองชาละวัน
สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีรถไฟพิจิตรค่ะ
สถานีรถไฟพิจิตรเนี่ยนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่งค่ะ เปิดการเดินรถเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2450 อักษรย่อนะคะพอพานจอจาน อยู่ห่างจากสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นระยะทางประมาณ 347 กิโลเมตร ในเส้นทางรถไฟสายเหนือค่ะ ใช้สัญญาณประจำที่ชนิดไฟสีสามท่านะคะ
สถานีรถไฟพิจิตรเนี่ยนะคะ อยู่ระหว่างสถานีวังกดและสถานีท่าล่อค่ะ
จากข้อมูลเขาบอกกันว่านะคะ สถานีรถไฟพิจิตรเนี่ยเป็น1ใน10ของสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศเลย และยังเป็น1ใน7ของสถานีรถไฟที่เก่าแก่ทรงคุณค่าของไทย หรือสถานีรถไฟโบราณที่มีความงามเหนือกาลเวลาค่ะ และ7สถานีที่เก่าแก่อันทรงคุณค่าเนี่ยก็จะมี 1. สถานีนครลำปาง 2. สถานีพิจิตร 3. สถานีกรุงเทพ 4. สถานีหัวหิน 5. สถานีบ้านปิน 6. สถานีสวรรคโลก และ 7 สถานีกันตังค่ะ ตัวอาคารสถานีรถไฟพิจิตรเนี่ยนะคะ คาดว่าสร้างในปีพศ 2450 สมัยรัชกาลที่ 5 ก็มีอายุกว่า 114 ปีมาแล้วนะคะ รูปแบบของอาคารเนี่ยก็จะเป็นสไตล์นีโอคลาสสิก โทนสีเนี่ยครีมน้ำตาล เป็นอาคารสี่เหลี่ยม 2 ชั้น ชั้นล่างเนี่ยเป็นที่ทำการของทางสถานี ส่วนชั้นบนก็จะเป็นที่พักผ่อนค่ะ เดิมทีสถานีพิจิตรเนี่ยเขียนแบบนี้นะคะ มีเครื่องหมายทันตคาตอยู่บนรอเรือด้วย มีความหมายว่างาม เห็นไหมคะ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อมาใช้ในแบบปัจจุบันเมื่อปีพ.ศ. 2460 ค่ะ ตามหลักฐานจากป้ายสถานีเลยนะคะ ยังมีร่องรอยให้เห็นกันอยู่เลย
ตอนนี้ขบวน 401 กำลังจะเข้าสถานีพิจิตรแล้วนะครับ
เข้าโค้งมาแล้วค่ะ เป็นรถธรรมดาขบวนที่ 401 ลพบุรีปลายทางสถานีพิษณุโลก
โปรดทราบที่นี่สถานีพิจิตรที่นี่สถานีพิจิตรผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพิจิตรประจำสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องกันลงจากบนรถด้วยกัน ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ 1สถานีพิจิตรขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่ขึ้นขบวนที่401รับส่งที่3จากสถานี ลพบุรีไปทางสถานี พิษณุโลกครับ ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วจัดนอนที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยกัน เมื่อรถที่ออกจากสถานีพิจิตรแล้วจะอยู่รับส่งที่สถานที่สถานีท่าล่อบางกระทุ่มแม่เทียบ บ้านใหม่บึงพระพิษณุโลกสถานีไปทางเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ตรงที่เราถ่ายอยู่นี่นะคะ มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาดูรถไฟเหมือนเราด้วยค่ะ
เห็นไหมคะ งูค่ะ เมื่อกี้แบบเดินมาเกือบจะโดนงูฉกแล้วค่ะ ไม่เห็น ไม่ทราบว่างูอะไรนะคะเนี่ย
รถไฟมาอีกแล้วนะครับ
ที่เห็นนี่ก็เป็นรถสินค้าขบวนที่ 610 บึงพระปลายทางสถานีหินลับค่ะทำขบวนโดยรถจากโดเรมอน SDA 4 เบอร์ 70109 กำลังเข้าทาง 2 เพื่อรอหลีก จะเป็นขบวนอะไรนั้น ลองชมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ รถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่ 631 แม่น้ำปลายทางสถานีบึงพระ ทำขบวนโดยรถจาก GEA เบอร์ 4538 นะคะ ต่อไปเราจะเดินไปดูสะพานแขวนที่ข้ามแม่น้ำน่าน ที่ชาวเมืองพิจิตรเนี่ยใช้ในการสัญจรไปมาระหว่างฝั่งเมืองและฝั่งสถานีกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีสำล้อเครื่องไว้ให้บริการในการเข้าตัวเมืองค่ะ หรือจะไปสักการะหลวงพ่อเพชรพระคู่บ้านคู่เมือง และยังมีบึงสีไฟที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะสะพานแขวน ซึ่งมีลักษณะเนี่ยขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ สะพานนี้ก็ห้ามรถยนต์ทุกชนิดขึ้นนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยการที่จะมาขึ้นรถไฟเนี่ยก็ต้องใช้เรือข้ามฟากค่ะ แต่ปัจจุบันก็จะมีสะพานแขวนไว้ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาค่ะ เดี๋ยวแวะซื้อขนมจีนกลับบ้านหน่อยนะคะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ คลิปยังไม่จบค่ะ ทางด้านเหนือสถานีเนี่ยก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยลมพัดเย็นสบายค่ะ สั่งกาแฟทิ้งไว้ก่อน แล้วไปเดินรอบๆกันค่ะ แม่ในมุมนี้นั่งจิบกาแฟดูรถไฟไปแบบชิลๆเลยค่ะ เก็บตกกับการทัวร์บึงสีไฟ
พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ